บ่มีมันก็มาหม่นอีกแหละ
เอาตะหน่างดำออกเอาตะหน่างขาวมาใส่
ขาวก็คือเก่าหั้นแหละ
ตัวนี้มันบ่ม้วนนี่มันสิม้วนยังมันบ่ม้วนแต่มันเห็นของไว้หนึ่งแล้วมัน
สวัสดีครับพี่น้อง
แต่ละมื้อแต่ละวันก็เก็บแต่เห็ดแหละ บ่มีหยังให้เบิ่ง
ว่าสิชวนผู้ชายไปเปิดตัวก็บ่ไปซ้ำ โอ๊ย ยังบ่สบาย ยังบ่เซาอยู่ ยังสบายอยู่ <laughs>
ตอแหล กูเบื่อมากเลย คนตอแหลนี่ เขาขายเป็นขีดบ่แม่นบ่อีเอื้อย ลวดนะ
แม่นบ่ ขายเป็นขีด บ่เคยจักเทื่อเนาะ
เขาขายเป็นโลได้
เอาโลหนึ่งบ่ เดี๋ยวหนูขึ้นไปเบิ่งให้ซะ
ซุ่มซะบ่
ประชุมค่ะ วันนี้ประกาศตั้งแต่เช้าแล้ว อุ๊ย ยังออกอยู่เด้อพี่น้อง ยังออกหลายอยู่เด้อค่ะ อันนี้ตั้งไว้ไสคะคุณอาว
จับโลด เริ่มออกทางนั้นก็ได้ ไปซื้อเอาหั้นแหละ มันต้องได้ใช้
เสร็จแล้วก็เอาถุงยางมามัดใส่
พากันเฮ็ดให้มันแล้ว ลวดนะของเขามีอยู่ แต่ว่าเครื่องมันตายของพ่ออีมินนั่น กูหน่ายโลด กูเบื่อขนาดเลยว่ะ
โอ้ย หนูว่าใส่แต่
คันซั้นมื้อนี้นะมันก็สิเข้าอีกแล้วหั้นนะ
ทีแรกก็ทีแรก
มันเข้าอีกแน่นอนมื้อนี้นะ เคยได้กินเลย มันกูน่ะงามงามน่ะบ่ได้ยัง กูว่ากูสิพาสุขุดมันอยู่วะ ตกลงสิไปตึกแหบ่นี่หรือแนวใด
แล้วแต่คุณอาวเลยค่ะ แปดโมงแล้ว
แปดโมงครึ่งแล้ว ตึกแหตึกขี้แห
ไป ไปก็พอดีเขาลง กันไปฮอด
พอสิได้ไปซะญ้อนดอก บ่ฟ้าวซื้อนะลวดนะ ซื้อเอาแต่เครื่องนะ เครื่องก็พันกว่าบาทเลย เครื่องสองพันบ่จัก
นี่แต่ละตัวดีตัวบ่ดี อันดีแหน่ก็แพงแหน่ อันบ่ดีปานใดก็ถูกแหน่
เจ้าว่าเขาสิมาแล้วบ่จัก ข้าวโพดมื้อวานนี่ งัวเข้าไปลุย งัวก็งัวเจ้าของ ขาดอีกต่างหากนะ กูแล่นไล่แล้วมาออกได้นี่ บ่อนผ้าสีเขียวนะ ความควงมันนะ
เห็นมันออกทางใดเห็นว่ามันเข้าทาง บ่รู้แต่หมอนอย่างเดียว หมอนแล้วก็ขาด
แม่บักอ้วน โลครึ่ง
แต่ซุปเปอร์นี่บ่เอาบ่
เอาก่อน จะพอทำไหมล่ะ
พอบ่พอได้สถานการณ์ส่ำนั้น <laughs> เอาบ่ได้ก็ขนาดสองโลก็แบ่งคนครึ่ง
แม่บักอ้วนเอา โลครึ่ง
เฮ็ดก็ยัง ยังออกอยู่ได้พี่น้องเอ้ย จักมันออกแนวใดยังงงอยู่
มื้ออื่นแฮ่งก็สิหลาย
มันหักบ่หลายปานใด
มื้ออื่นหลาย มื้ออื่น
มื้ออื่นนี่ทางหลังหนูนี่ โอ้ พอเก็บได้
อืม ตัวนั้นแหน่ ตัวพี่แหน่
ทางหลังนี่กำลังเริ่มพี่น้องเอ้ย กำลังเริ่มจ่อ ทางนี้ก็กำลังเริ่มเบิด <laughs>
ในมะขามกูขัวขึ้นไปเพราะว่าแข็ง บัดมันเย็นเพราะว่าแข็ง
แข็งแล้วตอนมันเย็นเนาะ ตอนมันอ่อน ตอนมันร้อนนะมันอุ่น มันอุ่นนะมันอ่อน
อืม มะพร้าวใส่อันนั้นนะให้มันอันนี้ก่อนตากลมก่อนให้มัน ที่มันมันก่อน ดอกสีขาวนี่มันปนมาได้จั่งใดวะ ตัวใหม่น่ะก็มีนะ
นี่
ต่อไปเพิ่นสิบ่เก็บได้มื้อละสิบโลพู้นบ่พี่น้อง
หากว่าหลาย ก็ดีแล้วว่าเก็บได้มื้อละสิบโลพู้นอ้าว สิได้หาเลาะขาย <laughs>
เออ ส่งมาซาวบาท
มื้อวานนี้ก็ไปส่งเขาสามสี่ถุง บรรณาการมาเอาสอง ในบ้านเราสาม ไผอีกว่าสอง เออ นางนัด บ้านเรามาเอาเบิดมื้อวาน เจ็ดถุง
ซุ่มก็ซุ่มไปโลด ข้าวยังบ่ได้กิน มันสิใหญ่ มันบ่ค่อยใหญ่เดะนี่ คันดอกใหญ่เก็บออกไปแล้ว
ดอกสีขาวบ่นะ
อือ สีนี่แหละ
ป้าสมาดอกใหญ่แท้พี่น้อง เออ ดอกเปิดหน้ามัน ทางหน้าคุณอาก็ดอกเปิดหน้าพี่น้อง กำลังเปิดหน้า อันนี้ก็ได้ ดอกเปิดหน้าคือดอกแรกเนาะ ยังค่ะ
มันออกบอลนูการ์ดหั้นเด้
ฮะ <laughs>
อืม ออกตรงที่หนูกัด บนบ้านคันธการติ
โอ้ ตัวนี้คือมาดอกปุ่มใหญ่แต่ตัวนี้นะ
ไป
นี่นะ
ปะ
ถอยก่อนค่ะ เดี๋ยวล่ม
โอ๊ย
เป็ดน่ะก็เกลืออิ่มแล้วก็ยังลงคลองอยู่ พู้น ลอยระเนระนาดพู้น
แล้วที่เราได้นี่
แปดนาที เก้านาที โอ้ย มืดคุณอาเอ้ย
ซ้ำนี่แหละพี่น้อง
ค่ะ
ต้องใส่ซองทรายนะ
โอ๊ย ซองซ้ายก็หลายมัด
อืม
โอ้ย